มาได้มาเสียมาเป็นไม้เดียวของพี่ก็มา
เฮ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  ไอ้หนู ไอ้หนู ไอ้สัตว์เอ้ย
พี่ก๊อฟไปด่าเขาเรื่องอะไรล่ะครับ
แม่งมาฉีกหน้าก๊อต กูอายเขานะ
ไปโถไม่รู้ว่ากินยังไม่อิ่มไม่งั้นไม่เรียกขึ้นมาหรอก
รู้ได้ไงล่ะ
นี่ไปกินเล้งมาใช่ไหม
เล็งพ่องได้เฮียฟันกูเหยิน โอ้ประทับใจมาก ไม่เสียแล้ว ขอบคุณครับ
ให้ใครกินหมดแก้ว
ได้ครับ ให้น้องชายกินนะนะกินเหล้าไม่เป็นลูก
โรเบิร์ตกินเลยโรเบิร์ต
ขอบคุณ
เฮ้ยกูกินหมดแก้วนี้แม่งตีกับม้ากูเดินทั้งคืนแล้วเนี่ย
ไปแจกเด็กๆครับ ขอบคุณมากครับ เฮียเขาบอกให้ติ๊บไปแจกเด็กๆทั้งคณะ
ไหน
เอาละอีหนูเมื่อไหร่จะให้ทีลูก กินแล้ว
กินแน่นอน
กินแน่นอนลูกเดี๋ยวกินได้
ถือไว้ทำไม
เอาตังค์มาก่อนเดี๋ยวกินให้ดู เงือแล้วอย่าเก็บเงือแล้วยื่นเลยเร็ว เอาสิ
เท่าไหร่ไหนไหนไหนแหมเรานี่ไวไวเนอะแหมปั๊บ แล้วบอกไปเอามาพึก อ๋อเขาบอกเงินทั้งหมดนี้ให้นักคอมคนเดียวไม่ต้องแบ่งใคร
ครับ
เผื่อวันเผาอาจจะไม่ได้ไป
โอ้โห
<laughs> ดีมากเลยเอา ฝากไปเผาพ่อมึงก่อนแล้วกัน
อ๋อโอเคได้พ่อตายแล้วโอเค
<laughs> โอเค
พูดเองนะ
จ้า
เอางี้ดีกว่า ร้องเพลงได้ไหม
ได้ครับ
เพลงวัยรุ่นวัยรุ่นรู้จักบ้างไหม
โอ้รู้จักมากเลยตอนนี้ดังครับ อ่าคนละชั้นคนละชั้น
ฮะฮะ
คนละชั้น เพลงคนละชั้นเพลงของเจ้านาย
ใครจะร้องเจ้านาย
กูนี่แหละ
สภาพเรานี่เจ้าที่เจ้าทางชัดๆ
มึงบ้าหรือเปล่าเดินในซอยไปรุ่นทักเลยเจ้านายเจ้านายไปไหนเจ้านายเจ้านายไปไหน
ดูให้ดีเขาเรียกเจ้านายหรือเรียกขี้ข้า
กูนี่แหละ
นี่เป็นไงคำอำผมเนี่ยโอ้โหเฉียบ
สุดยอด
เพลงอะไร
คนละชั้น
ใครร้อง
เจ้านาย
ลูกใคร
ลูกเจเจตลิน
เฮ้ย
เย้เอาอีกเอาอีก
รู้ รู้จริงนี่ว่า
ครับผม
เขาร้องเพลงอะไร
เจ้านาย
ใครร้อง
คนละชั้น
มา
เอา ไอ้เฮียถามจนพังอะแหละ
เนี่ยเดี๋ยวนี้ใส่นาฬิการีวิว จัดไป เดี๋ยวเดี๋ยว
อะ
ไปดูกัญชาไปเหรอ
เปล่า ชอบนาฬิการีวิว
ไม่ธรรมดาเดี๋ยวนี้รู้จักรีวิวนาฬิกาแล้ว
ฟังอย่างดนตรีป่ะ เธอกับฉันมันคนละชั้นเธออยู่ชั้นล่างและพี่อยู่ชั้นบนเธอกับฉันและมันคนละชั้นพี่อยู่ชั้นบนและเธออยู่ชั้นล่างสามร้อยห้าสิบน้ำไฟพร้อมสบายมาก
แป๊บนึงนะ ฟังนะ
ครับ
ฟังนะ
ฟังจ้ะ
ระหว่างที่เล่นเนี่ย
เออ
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเล่นน้ำทะเลเดี๋ยวเลิกกับเรียก ไป
โอ้ไอสัตว์พูดไม่คิดหนาวยังเฮีย ให้กูไปเล่นนะโธ่
ขำอะไรเพลงวัยรุ่นรู้จักบ้างไหมเราอะหนังได้เนี่ยรู้จักปะคุกกี้อะรู้จักแต่คุกตาราง
อย่ายอมโรเบิร์ตอย่ายอม
อย่าว่าแต่คุกกี้เสียงไทยเลยลาวเสียงเทียนกูก็ร้องได้ ผมมาร้องได้เพลงวัยรุ่น
ของใคร
ร้องของยังโอม
โอ้ย เป็นไงไอสัตว์งงเลยยังอมอมงง
แม่งไม่รู้จัก
ของใครนะ
ยังโอม
โอมไหนโอมควัน
โอ โอมโอม
ยังโอมโอมจะเป่าคาถามหารรวย
ยังโอม
เพลงอะไร
เฉยเมยรู้จักไหมแสด แองหุ่นกูเนี่ยวัยรุ่นนิยมแต่สังคมแม่งไม่เข้าใจ
เป็นไง
ยังไม่ได้นอน
เอ ว
มึงก็ยังไม่นอน กูติดมามึงว่าไม่ดี
ใช่
ติดกัญชามึงว่าไม่ดี
ใช่
ที่มึงติดหีกูยังไม่ว่ามึงเลย
ใช่
ยังไม่ได้นอน
ปากดีนะอีก
อยู่โต๊ะไหนเมื่อกี้ของโต๊ะไหนของโต๊ะไหน
ผมไม่รู้นะฮะ อันนี้ผมไม่รู้ว่าโต๊ะไหนนะฮะ
ไอ้บอลบอกเนี่ยเขาเขียนว่าไง
Happy Birthday วันเกิด
ไอสัตว์นี่ก็มีเรื่อง
แล้วมึงทำหน้าตื่นเต้นทำเหี้ยอะไรเนี่ย
กูก็มองหาว่าโต๊ะไหน
มึงก็รู้ว่ากูต้องไอ้เหี้ยร่างกายต้องการปะทะ
ใช่ มา
เฮ้ยเอามีดมาไหมพี่
เตรียมมาตัดเค้กไง
เดี๋ยวมีคราบกัญชาติดป่ะเดี๋ยวก็เกมหรอก
โอเคนะครับทานครบสามหมื่นนะฮะเรามีเค้กให้สองปอนด์นะฮะ
ใครจะมีวันเกิดซื้อเค้กแดกเองเถอะครับ
มีใครเกิดไหมฮะครบสามหมื่นครับเค้กสองปอนด์ครับ
อย่ารอเลยฮะไอ้เฮียต้องขายที่มาแดกไม่ร้านมึงเนี่ย